วันนี้ เรามาเรียนรู้ วิธีการดูจิต เพราะว่าเมื่อวานนี้ ได้พูดเรื่องความรู้สึกตัว เมื่อเรารู้สึกตัวบ่อยๆ จนชำนาญแล้วจะได้จิตที่ตั้งมั่นถึงฐาน จิตที่ตั้งมั่น ถึงฐานนี่แหละ มันจะเป็นบาทฐานให้ เกิดปัญญา ที่เราเคยได้ยินว่าสัมมาสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญา การดูจิตนี่ก็เป็นวิธีปฏิบัติแบบหนึ่ง ซึ่งง่ายและรวดเร็ว สำหรับบางคนนะบางคนก็มองดูกาย บางคนมองดูเวทนา แต่วันนี้จะพูดเรื่องการดูจิตก่อน พอเข้ากันกับจิตตั้งมั่น เมื่อเรารู้สึกตัวบ่อยๆ รู้ร่างกายให้ใจก็ตาม รู้เรื่องปกตามจนจิตมันตั้งมั่น จิตที่ตั้งมั่นเนี่ย มันมีทั้งศีลอยู่นั่นแหละสมาธินั่นแหละ มีสติมีสัมปชัญญะอยู่ในนั้นหมดเลย พอจิตตั้งมั่นเรารู้จิตตั้งมั่นนี่ที่จริงมันก็เป็นการดูจิตแล้วนะ เพราะว่า พระอาจารย์เคยแสดงเรื่องจิตตานุปัสสนาทุกปี ในสิบฐานสี่ไปดูจิต8คู่16อย่าง จิตตั้งมั่นน่ะมันอยู่ที่ข้อ13 14เมื่อจิตตั้งมั่น ก็รู้ชัดว่าจิตตั้งมั่น ข้อ14เมื่อจิตไม่ตั้งมั่นก็รู้ชัดว่าจิตไม่ตั้งมั่น พอเรารู้สึกตัวเป็นจิตตั้งมั่นเนี่ยมันก็กระโดดมา ในข้อที่13 14ของจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน แต่ในตำราเวลาดูจิตท่านเริ่มจาก ข้อที่หนึ่งเมื่อจิตมีราคะ ก็รู้ชัดจิตมีราคะใช่ไหม จิตมีราคะ ก็รู้ชัดว่าจิตมีราคะสองเมื่อจิตไม่มีราคะก็รู้ชัดว่าจิตไม่มีราคะเนี่ยไล่มา ตำราต้องเรียงงั้นแหละ แต่การดูจิตเนี่ยดูตัวปัจจุบัน อย่างเช่นเรารู้สึกตัวจนจิตตั้งมั่นขึ้นมาเราก็รู้ถึงจิตตั้งมั่นว่าจิตตั้งมั่นเนี่ย เป็นจิตที่ปกติ ไม่มีนิวรณ์ เบา ว่าง สว่างบริสุทธิ์ หยุดการปรุงแต่งหยุดการแสวงหาหยุดกิริยาจิตไม่มีอะไรเลย ไม่เหลืออะไรสักอย่างว่างๆอยู่ขณะมันตั้งมั่นมันจะว่าง ไม่เคลื่อนไปข้างหน้าข้างหลังข้างบนข้างล่างมันตั้งมั่นอยู่ เป็นจิตที่ปกติ ถ้าตั้งมั่นอยู่นานก็จะเกิด อภิปโมทยังจิตตัง จิต บันเทิงหรือบางทีเกิดปีติเกิดสุขขึ้นมา แต่ที่แน่ๆจิตตั้งมั่นน่ะ เราจะเห็นถึงหน้าตาของความตั้งมั่นว่ามันตั้งมั่นอย่างนี้มันไม่เคลื่อน จิตตั้งมั่นคือเวลาอารมณ์มามันไม่เคลื่อนไปเกาะอารมณ์มันตั้งอยู่ภายในโดยในฐานกาย เมื่อจิตมันตั้งมั่นอยู่ เราจะเห็นความปกติของจิตชัด เมื่อเห็นจิตที่ปกติ ตัวนี้มันจะเป็น บาดฐานในการดูจิตได้ง่ายเพราะว่าเมื่อจิตมันผิดปกติมันจะชัดมาก อย่างเช่นเรารู้สึกตัวจิตตั้งมั่นอยู่สบาย ตั้งมั่นอยู่ภายในไม่เคลื่อนเลย บางทีมันก็เผลอไปคิด จนเกิดราคะขึ้นมาก็มี อันนี้เป็นธรรมดาเนี่ยเป็นทุกคนนะ แต่ท่านเผลอไปเกิดราคะเราก็ดู ยังไงดูว่าตอนนี้จิตมีราคะแต่ไม่ต้องพูดนะรู้สึกเฉยๆ ระลึกถึงราคะนั้น พอเราระลึกถึงราคะนั้นจิตเกิดราคะดูปุ๊บเนี่ย ถ้าใครจิตตั้งมั่นมีกำลังนะจิตมีกำลังอะ ทำความรู้สึกตัวอยู่จิตตั้งมั่นบ่อยๆมีกำลัง พอเผลอไปคิดคิดจนเกิดราคะเนี่ยพอรู้ทันปุ๊บเนี่ยมันจะกลับมาตั้งมั่นทันทีเลยนะ พอกลับมาตั้งมั่นถึงฐาน มันจะเห็นว่าเอาราคะเนี่ยดับไปแล้ว หายไม่รู้ว่าหายไปไหนว่างไปหมดเลยเหลือแต่จิตตั้งมั่นสว่างอยู่สบาย มาอีกรู้อีกก็ตั้งมั่นอีกมาอีกรู้ก็ตั้งมั่นอีก มันก็จะเห็นความจริงว่าราคะเนี่ย ไม่เที่ยง ยึดถืออะไรไม่ได้ราคะเนี่ยทำให้เกิดทุกข์ ราคะก็เป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตนของเราเป็นสิ่งปรุงแต่ง มันจะเห็นเลยว่า ราคะเนี่ยมันเกิดจากกามวิตก การจะเห็นราคะบ่อยๆเราเห็นเบื้องหลังมันโอ้มันกามวิตกมันคิดก่อนมันค่อยเกิดราคะ แต่ถ้ามันไม่คิดมัน <coughs> รู้เฉยๆไม่เกิดราคะนะ เพราะมันจำไว้ว่าสวยว่างามอย่างนั้นอย่างนี้ มันคิดไปตามสัญญาเดิมมันก็เกิดถ้าไม่คิดมันไม่เกิดเราจะเห็นเลย อ๋อราคะเกิดจากความคิด เราจะเห็นแล้วว่าถ้าจะละราคะง่ายๆเลยคิดมารู้ทันก็ไม่เกิดแล้ว คือไม่นึกไปตามมัน หรือบางทีมันเผลอไปเกิดโทสะ ตัวนี้เกิดบ่อย เผลอไปคิดคิดคิดจึงเกิดโทสะ พอเกิดโทสะมันร้อนแล้วมันหนักแล้วนะสติจะรู้ทันเลยอ๋อจิตเกิดโทสะ พอรู้ทันปุ๊บ ถ้าใครจิตตั้งมั่นเข้มแข็งนะมันจะกลับมาตั้งมั่นทันทีเลยโทสะจะหายไปเลยหายไปปิดทิ้งเลยนะวาบไปเลยนะ หายเกลี้ยงว่างไปเลยไม่รู้หายไปไหน จะเหลือแต่ความสงบความตั้งมั่น มันก็จะเห็นเหมือนกันว่าโอ้โทสะมันก็ไม่มีอะไร เกิดจากความคิดหรือว่าพยาบาทวิตก ไปให้ค่าคนนั้นไม่ดีคนนี้น่าเกลียดเขาทำไม่ดีกับเราคนโน้นคนนี้ อารมณ์พวกนี้แหละคิดพวกนี้แหละมันสร้างให้เกิดโทสะ ถ้าไม่คิดโทสะก็ไม่เกิด เราจะเห็น เบื้องหลังโทสะชัดเลย หลายคนนักปฏิบัติธรรม ทำไงจะละโทสะได้โกรธทั้งวันหลายวันแล้วก็ไม่หาย <laughs> ที่จริงมันเรื่องง่ายนิดเดียว ถ้าเราเห็นกระบวนการของโทสะนะ ที่จริงมัน คิดขึ้นมาไปให้ค่าว่าเขาไม่ดีเขาชั่ว นึกถึงเรื่องราวที่เคยทะเลาะกันแล้วก็โกรธ พอโกรธปุ๊บแล้วก็ดับ ความคิดก็ดับแล้วก็มันก็หยิบมาปรุงใหม่แล้วก็โกรธอีก ดับไปก็หยิบมาปรุงใหม่มันหยิบมาคิดทั้งวันมันก็โกรธทั้งวัน ถ้าถามว่ายังไงจะละโทสะได้ ลองไม่คิดดูสิ มันจะคิดรู้ทัน โทสะหมดทางเกิดเลย ไปดูนะเป็นอย่างนั้นจริงๆ เมื่อถามว่าทำไมจะละโทสะได้เอ้าก็รู้ทันความคิดสิ ถ้าไม่ไปคิดมันก็ไม่โกรธนะ เหมือนกับพวกซึมเศร้าถ้าไม่คิดก็ไม่ซึมเศร้า สิ่งไหนที่คิดบ่อยๆมันก็กลายเป็นจริต พวกซึมเศร้าไปคิดเรื่องเดียวบ่อยๆก็ซึมเศร้ากลายเป็นโรคซึมเศร้า ถ้ามันไม่คิดมันก็ไม่ซึมเศร้าก็แค่นั้นเอง เนี่ยเราดูจิตจะเกิดปัญญา จะเห็นว่าโทสะนี่ก็ไม่เที่ยงยึดถืออะไรไม่ได้โทสะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์โอ้ยมันทุกข์ แล้วโทสะก็เป็นอนัตตา โทสะมันถูกจิตรู้อยู่มันจะใช่ของเราได้ยังไง ขันธ์มันแยกออกมันก็เห็นว่าโทสะก็เป็นอย่างหนึ่ง เนี่ยก็เห็นเข้าใจสภาวธรรม จะนำไปสู่การทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ แต่บางคน มันสติมันไวนะ ราคะไม่ค่อยเกิดหรอกโทสะก็ไม่ค่อยเกิดมันจะเกิดโมหะ โมหะคือหลงนั่นเองสมมติว่าเราจิตตั้งมั่นอยู่ หายใจเข้าหายใจออกรู้ร่างกาย ที่หายใจเข้าหายใจออกสบายสบาย ก็เห็นจิตตั้งมั่นอยู่ แป๊บเดียวจิตมันเคลื่อนจะไปคิดพอขยับปุ๊บจะคิดรู้ทันล่ะ อาการเคลื่อนก็ดับก็กลับมาตั้งมั่น ขยับไปคิดรู้ทันมันก็ดับกลับมาตั้งมั่น ก็แล้วแต่จิตที่ตั้งมั่น กับจิตที่หลง จิตที่ตั้งมั่นกับจิตที่หลงจิตตั้งมั่นจิตที่หลงบางคนดูแค่นี้บรรลุธรรมนะ อาจารย์เคยคุย อยู่ ครูบาอาจารย์นี่แหละท่านเล่าให้ฟังท่านบอกว่าท่าน ในที่ท่านบรรลุธรรมครั้งแรก ท่านก็ไม่ได้ทำอะไรลุกขึ้นมานั่งสมาธิเล่นๆจิตมันตั้งมั่นมากเลยสว่าง นั่งดูจิตเล่นๆจิตขยับปุ๊บรู้ดับขยับปุ๊บรู้ดับ3 ครั้งนั่นเองท่านบอก จิตดับลงไปเลย ท่านก็บอกว่าบรรลุธรรมครั้งแรกเป็นอย่างนั้นแค่เห็นจิต เคลื่อนแล้วดับจิตเคลื่อนแล้วดับแค่3 ครั้งเอง เห็นไหมมันพอดีกำลังมันมี บางคนก็ดูจิตที่เขาเล่าให้ฟัง ไปนั่งเขาเป็นนักภาวนา ไปรับแฟนแฟนยังไม่เลิกงานไปนั่งรอไม่รู้ทำอะไรก็ ทำความรู้สึกตัว ดูร่างกายหายใจเข้าหายใจออกจิตตั้งมั่นอยู่ นั่งดูเล่นๆเนี่ยเห็นจิตมันหลงรู้หลงรู้หลงรู้ก็บรรลุธรรมมันแล้วก็แสดงว่าท่านได้ธรรมะครั้งแรก นั่งดูจิตนั้น นี่ท่านก็เล่ามาจริงเท็จอยู่ที่ท่านนะทั้งสองท่านนะ เพราะนั้นเมื่อเราทำความรู้สึกตัวตั้งมั่นดีแล้ว จิตเราตั้งมั่นอยู่ เป็นจิตที่ปกติอยู่ เราก็ไม่ต้องทำอะไรนะเราก็รู้ สมมติเรานั่งหายใจอยู่นะตอนนี้ หายใจเข้าหายใจออกก็ตั้งมั่นอยู่ไม่ต้องทำอะไรก็ดูไปเรื่อยๆธรรมะมันจะแสดงเองแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ จิตจะเคลื่อนไปคิดใช่ไหม นั่นแหละก็รู้ตอนมันเคลื่อนนั่นแหละ เคลื่อนปุ๊บรู้อาการเคลื่อน ดับไปแล้วแต่ผู้รู้ เคลื่อนปุ๊บรู้ดับแล้วแต่ผู้รู้ ทำแค่นี้นะ ถ้าเผลอรู้เผลอรู้ในจิตจะตั้งมั่นสว่างมากเลยจนเผลอไม่ได้ จิตจะมีกำลังมาก จิตที่มีกำลังเนี่ย มันจะดูจิตได้ชัด พอมันตั้งมั่นอยู่เนี่ยมันไม่มีอะไรรบกวนมันปกติ จิตเป็นปกติเนี่ย เกิดราคะมันก็รู้ทันโทสะก็รู้ทันโมหะก็รู้ทัน มันจะเห็นว่าพวกราคะโทสะโมหะพวกเนี้ย มันเป็นขันธ์ขันธ์หนึ่งต่างหากมันไม่ใช่จิตผู้รู้ มันอื่นจากจิตผู้รู้ เมื่อไม่ใช่ของเรามันจะไปยึดถือมันทำไมอ่ะ มันพาโกรธจะโกรธมันทำไมอ่ะไม่ใช่เรามันจะเห็น มันพารักจะไปรักกับมันทำไมอ่ะมันเป็นแค่สังขารปรุงแต่ง ปรุงแต่งขึ้นมาก็เกิดความรัก เราจะไปรักกับมันทำไมไม่ใช่เรา ปรุงแต่งขึ้นมาเกิดความโกรธเราจะไปโกรธไปเกลียดมันทำไมไม่ใช่เรา มันจะเห็นชัดว่าอันนั้นมันทำงานของมันต่างหาก เมื่อเห็นจริงจังว่ามันยึดถืออะไรไม่ได้ มันก็เกิดวิราคานุปัสสีคลายออก ถอนอุปทานออก สังขารการปรุงแต่งมันจะเห็นว่าไม่ใช่ตน ถ้าเห็นจริงก็ทิ้งเลยนะ ถอนอุปทานเลยเข้าสู่การ บรรลุธรรมเลย ทั้งหมดทั้งมวลในการดูจิตเนี่ยมันจะชัดไม่ชัดเนี่ยตามอาจารย์สังเกตมันอยู่ที่ว่ากำลังของจิตเราพอไหม คือจิตที่ตั้งมั่นเนี่ย มันมีพลังพอไหม ถ้าความตั้งมั่นไม่พอการจะบรรลุธรรมมันยากนะ หรือการจะเข้าใจธรรมก็ยากเพราะอะไร เพราะผู้ที่เขาจิตตั้งมั่นอยู่เนี่ยเขาจนชำนาญมีกำลังเนี่ยเขาอยู่จิตตั้งมั่นจน ปกติแล้วเนี่ย เวลามันเผลอปุ๊บมันจะเห็นชัดมากเลยนะ อย่างเช่นเผลอไปโกรธเนี่ย พอรู้ทันความโกรธปุ๊บจะเด้งกลับมาตั้งมั่นเหมือนเดิมเลยตัวโกรธหายเกลี้ยงไปเลยมันเห็นชัด ความโกรธเนี่ยดับต่อหน้าต่อตาแล้วก็ดับสนิทไปเลย แต่ถ้าคนจิตไม่ตั้งมั่นจิตไม่มีกำลังเป็นยังไง โกรธมาปุ๊บจิตไหลออกไป ถึงจะรู้ว่าโกรธมันก็ไม่หาย ทำไมมันไม่หาย ก็เพราะว่าจิตมันไม่กลับมาตั้งมั่นไงมันไม่มีกำลังเข้าใจไหม รู้ว่าโกรธก็โกรธนั่นแหละเพราะอะไรเพราะจิตมันตั้งมั่นขึ้นไม่ได้ อย่างเช่นจิตคนที่จิต กำลังความตั้งมั่นไม่พอ จิตมันไหลออกไปก่อนไปปรุงแต่งคนนี้ชั่วอย่างนั้นน่าเกลียดอย่างนี้ แล้วก็ไปโกรธก็ พอนึกได้อ้าว พระอาจารย์ให้ดูจิตที่มีโทสะพอมารู้ทันปั๊บ มันก็ได้แต่รู้แต่จิตมันตั้งมั่นขึ้นไปได้เข้าใจไหมเพราะมันไม่เคยตั้งมั่น หรือตั้งก็ตั้งนิดนิดเดียว มันกลับมาตั้งมั่นไม่ได้มันก็เลยโกรธนั่นแหละแช่กับความโกรธทั้งวันนั่นแหละ ทั้งที่เราไปฟังครูอาจารย์ว่าโกรธมาปุ๊บแค่ชำเลืองดูมันดับเลย โกรธปุ๊บชำเลืองดูดับไปเลยหายไปเลยไม่มาอีกเลย โอ้ยแต่ว่าทำไมเก่งจัง มันไม่ใช่เก่ง มันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นอย่างนั้น เราลองดูก็ได้พวกเราฝึก ความรู้สึกตัวในเข้มแข็งพอจิตตั้งมั่นเราอยู่จิตตั้งมั่นบ่อยๆ พอมันตั้งมั่นเข้มแข็งเนี่ย มันเผลอปุ๊บพอรู้ทันมันกลับมาตั้งมั่นเลยอ่ะอารมณ์พวกนั้นดับไปต่อหน้าต่อตาเลยเห็นการเกิดดับชัดเจนมาก เหมือนกับครูบาอาจารย์ที่ท่านหลายๆรูปอย่างเช่นบางองค์ท่านบอกว่าท่าน แค่ไปนั่งหลบฝน ท่านกลุ้มใจว่ามันจะเป็นไข้ พอท่านรู้ทันความกลุ้มใจท่านแหละจิตท่านกลับมาตั้งมั่นเลยสว่างเลย แล้วก็จิตก็เห็นไตรลักษณ์ เห็นขันธ์ห้าเป็นไตรลักษณ์ขนาดนั้นเลย ให้เห็นความกลุ้มเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกรู้อยู่มันเกิดมันดับ ให้เห็นความเกิดของมันความดับของมัน พอรู้ทันจิตก็มาตั้งมั่นสว่างแล้วก็ดับปึ๊บลงไปเลยท่านก็ได้ธรรมะช่วงนั้นเนี่ยอย่างนี้ก็มี ทำไมท่านได้ธรรมะก็เพราะว่าจิตท่านตั้งมั่นไง นั้นถ้าพวกเราจิตไม่ตั้งมั่นหรือว่ากำลังของสมาธิไม่พอ ถึงจะเห็นการเกิดดับมันก็ไม่ได้อะไรเพราะจิตมันไม่เข้าบ้าน จิตมันไม่เป็นสมาธิ เห็นเกิดดับแต่มันก็อยู่กับการเกิดดับมันเลยจิตไหลออกไปอยู่การเกิดดับนะ สมมติว่า มันมี เหมือนกับเราตกไปในคลองเนี่ยเราก็ไหลอยู่ในคลองนั่นเนี่ย เราขึ้นจากคลองไม่ได้พูดง่ายนะ <laughs> หรือเหมือนกับ อารมณ์ เหมือนกับหนูตัวรู้เหมือนกับแมวเนี่ยถ้าหนูมันตัวใหญ่ หนูมันวิ่งมาหนูตัวใหญ่กว่าแมวพอแมวกระโดดกัดหนู หนูมันตัวใหญ่กว่าแมว หนูมันวิ่งไปแมวก็ติดก็ หนูไปแหละ เบี่ยงไปเบี่ยงมาหนูลากไปไหนก็ไปกับแมว <laughs> แต่ถ้าแมวตัวใหญ่หนูวิ่งมาตบปุ๊บเดียวมันตายเลย เมื่อวานเนี่ยพูดถึง ความรู้สึกตัวที่ทำให้จิตตั้งมั่นนะ ตัวนี้สำคัญนะถึงเรา ดูจิตไม่ได้ก็ตามดูกายไม่ได้ก็ตามทำความตั้งมั่นไว้ แล้วเราจะเห็นชัดเลยอารมณ์ต่างๆเนี่ย สมมติเราจิตตั้งมั่นอยู่มันเป็นปกติแล้วเนี่ย พอเกิดอะไรขึ้นจะเป็นความรักก็ดีความชังก็ดีความกลัวก็ดีหดหู่อะไรตาม เกิดมาปุ๊บมันรู้ทันปั๊บตอนนั้นจะขาดวับเลยจะกลับมาตั้งมั่นนี่ก็เรียกจิตมีกำลัง มีกำลังที่จะตั้งมั่นมีกำลังที่จะกลับบ้าน จิตมีกำลัง เรียกว่าสมาธินทรีย์ สมาธิมีกำลังสตินทรีย์สติก็มีกำลัง อันสัมมาสมาธิจึงเป็นเหตุใกล้เกิดปัญญา เอาต่อไปเราจิตตั้งมั่นแล้วนะ เราก็หัดดูจิตไป มีราคะก็รู้ไม่มีก็รู้โทสะก็รู้ ไม่มีโทสะก็รู้หลงก็รู้ ไม่หลงก็รู้ จิตตัวไหนเกิดก็ดู เราสังเกตว่ามันดับไวไหมถ้าดับไม่ไวแสดงกำลังของจิตเราไม่พอ ไม่ต้องสงสัย1,000,000% สมมติโกรธแล้วดูแล้วมันยังโกรธต่อไปอยู่นั่นคือจิตมันไม่เข้าบ้านเข้าใจไหมมันไม่เข้าบ้าน มันไหลออกไปอยู่กับความโกรธนะ ถ้าจิตมีกำลัง พอรู้ว่าโกรธปุ๊บก็เด้งกลับมาตั้งมั่นความโกรธไม่รู้หายหน้าไปไหน ก็เหมือนกับครูบาอาจารย์ท่านพูดนะ ท่านเคยฝึกสมาธิมาตั้งแต่เป็นเด็ก ตั้งแต่7 ขวบพอถึง10 ขวบขึ้นมา ท่านพูดพอไฟไหม้บ้านใช่ไหมล่ะ ท่านตกใจจะวิ่งเท่านั้นพอขยับตัวจิตตั้งมั่นขึ้นมาเลยปุ๊บความกลัวหายไปเลยเห็นไหม ทำไมท่านตั้งมั่นมาได้ก็เพราะว่าท่านมีจิตตั้งมั่นอยู่แล้ว <laughs> เพียงแต่ว่าขณะนั้นมันเผลอ อย่างเช่นเราถ้าเรามีจิตตั้งมั่นอยู่แล้วเนี่ยเรากลัวผีขึ้นมาเนี่ย มันเผลอไปกลัวแป๊บนึงพอรู้ทันมันกลับมาตั้งมั่นเลยนะ ความกลัวผีเนี่ยหายสนิทไปเลยไม่กลัวเลย แล้วทำไมบางคนกลัวแล้วไม่หายสักทีก็ว่าจิตมันไม่ตั้งมั่นไง กลัวมันก็กลัวต่อไปเลยจมไปเลย <laughs> เอา ให้เราฝึกจิตให้ตั้งมั่นแล้วก็สังเกตจิตตัวเอง ถ้าอินทรีย์มันพอดีกันก็อาจจะได้ธรรมะ เข้าใจธรรมะบรรลุธรรม สมควรกับเวลา